กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของบุรุษ5แผ่นดินผู้ต้นคิดสร้างพระบรมรูปทรงม้าเริ่มแรกถวายบังคม 17 พฤศจิกายนไม่ใช่ 23 ตุลาคม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ พระบรมรูปทรงม้าเป็นอนุสาวรีย์บุคคลแห่งแรกของประเทศไทยและเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นขณะที่บุคคลนั้นยังมีชีวิตอยู่ เดิมเชื่อกันว่าเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่สร้างอนุสาวรีย์ของพระองค์ขึ้นในวโรกาสพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก ในวันที่ 11 ถึง 17 พฤศจิกายน 2451 ที่ทรงครองราชย์ยาวนานกว่ากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ผ่านมาคือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ทรงครองราชย์ยาวนาน 40 ปีแต่มีเอกสารที่เป็นลายพระราชหัตถเลขาถึงพญาสุขุมในวินิตหรือปั้นสุขุม ลงวันที่ 15 เมษายน 2450 มีความตอนหนึ่งว่า เงินที่ข้าราชการเรี่ยรายในการทำบุญแสยิตอายุครบ 50 นั้นอันมีเหลืออยู่ก็สร้างเป็นซุ้มประตูที่ต้นถนนเบญจมาศ อันต่อกับถนนดวงตะวันและถนนราชดำเนินนอกเป็นซุ้มประตูสำหรับวังดุสิตมาภายหลังพระยาสุริยาคิดเห็นว่าน่าจะหล่อพระบรมรูปทรงม้าตั้งบนหลังซุ้มนั้น พระยาสุริยาผู้เป็นต้นความคิดถวายความเห็นว่าน่าจะสร้างพระบรมรูปทรงม้าและพระพุทธเจ้าหลวงทรงเห็นชอบด้วยก็คือพระยาสุริยานุวัตรหรือเกิดบุญนาคซึ่งขณะนั้นเป็นเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติโดยใช้เงินที่มีผู้บริจาคเมื่อครั้งพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 50 พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช 2446 มาเป็นค่าก่อสร้าง เมื่อพระองค์เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองในปี 2440 จึงเสด็จไปเป็นแบบให้ช่างปั้นหาโรงหล่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชจึงทูลขอพระบรมราชานุญาตเปิดการเรียรัยประชาชนทุกหมู่เหล่าสมทบทุนในการก่อสร้างพระบรมรูปทรงม้า ปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมีเงินบริจาคสูงสุดถึง 1,200,000 บาทซึ่งเป็นจำนวนเงินมหาศาลในยุคนั้นและสูงกว่างบประมาณค่าก่อสร้างถึง 3 เท่า เงินที่เหลือนี้จึงเป็นที่มาของมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในรายงานพิเศษของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในเรื่องพระยาสุริยานุวัตรรัฐบุรุษ5แผ่นดินนักเศรษฐศาสตร์คนแรกของไทยกล่าวว่าพระยาสุริยานุวัตรเป็นบุตรพระยามนตรีสุริยวงศ์หรือชุ่มบุญนาคสมุหกลาโหมฝ่ายเหนือเมื่อเยาว์วัยได้ศึกษาหนังสือไทยที่บ้านสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาคผู้เป็นลุงในปี 2414 เมื่ออายุ 9 ขวบ จึงไปศึกษาต่อที่ปีนังและกันกตาอยู่ 5 ปี จึงกลับมารับราชการในตำแหน่งมหาดเล็กวิเศษ มีผลงานน่ายกย่อง ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด ทั้งการเป็นอัครทูต เสนาบดี องคมนตรี และรัฐมนตรี จึงมีผลงานมากมายอาทิ แต่งตำราการทูตไทยเล่มแรก ระหว่างรับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยราชทูต ประจำราชสำนักเซนต์เจมส์ประเทศอังกฤษในปี 2430 เสนอแนวคิดให้ตั้งธนาคารชาติ ออกทุนให้ชาวนา กู้โดยเก็บดอกเบี้ยแต่พอควร ดังปรากฏในจดหมายเหตุ ที่กราบทูลกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ลงวันที่ 13 มีนาคม 2445 มีบทบาทในการเจรจาทำอนุสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ฉบับวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2446 ได้สำเร็จ โดยให้ฝรั่งเศสถอนทหารออกจากจันทบุรี เมื่อกลับประเทศไทยเมื่อปี 2448 หลังจากผ่านตำแหน่งผู้ช่วยราชทูตประจำอังกฤษ อุปทูตประจำเยอรมัน และอัครราชทูตประจำฝรั่งเศส อิตาลี สเปน และรัสเซียแล้ว ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า แต่งตั้งเป็นเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ ทำหน้าที่กำกับดูแลพัฒนาการประเทศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการโยธา การรถไฟ และการไปรษณีย์โทรเลข รวมทั้งเป็นผู้หนึ่งที่ร่วมในงานสร้างพระบรมรูปทรงม้า ในปี 2449 ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ซึ่งไม่เคยมีสามัญชนคนใด เคยได้รับพระมหากรุณาเช่นนี้มาก่อน และได้พัฒนาระบบเงินตรา เปลี่ยนจากระบบเงินตราเป็นระบบตราทองคำและคิดสตางค์ขึ้นใช้แทนอัฐ จากการปฏิบัติราชการด้วยความเพียร ซื่อสัตย์สุจริต และสร้างคุณประโยชน์มากมายให้กับประเทศชาติมาโดยตลอด ในปี 2448 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานที่ดินให้ปลูกสร้างบ้าน และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชทานทรัพย์ปลูกบ้าน ออกแบบก่อสร้างโดยมาริโอตามันโย สถาปนิกชาวอิตาเลียน ผู้ออกแบบพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งก็คือบ้านสุริยานุวัตรที่ทำการของสำนักคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และพิพิธภัณฑ์สุริยานุวัตรเพื่อการพัฒนาประเทศ ในปัจจุบันพระพุทธเจ้าหลวงได้พระราชทานหีบทอง แก่พระยาสุริยานุวัตรโดยมีพระราชหัตถเลขาความตอนหนึ่งว่า เจ้าได้แสดงให้เห็นเป็นที่มั่นใจว่า เจ้าเป็นเพื่อนทุกข์เพื่อนยากคนหนึ่ง ซึ่งได้ความร้อนใจมาด้วยกันนานแล้ว ต่อมาในปี 2450 ท่านได้กราบถวายบังคมลาพักราชการ เนื่องจากในการปฏิรูปจัดการภาษีอากร โดยโอนกิจการฝิ่นมาเป็นของรัฐบาล ทำให้เจ้าภาษีนายอากรเกิดความไม่พอใจ ท่านจึงหันมาใช้เวลาเขียนหนังสือตำราเศรษฐศาสตร์ขึ้น3เล่ม ในชื่อทรัพยศาสตร์ ซึ่งนับเป็นมรดกล้ำค่า ได้รับการยกย่องว่าเป็นตำราเศรษฐศาสตร์เล่มแรกของไทย และมีความคิดก้าวหน้าจนแทบไม่มีใครในยุคนั้นตามทัน เมื่อมีการตีพิมพ์เผยแพร่ครั้งแรกในปี 2454 จึงได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากทางราชการ ร้องขอไม่ให้เผยแพร่ อีก 20 ปีกว่าต่อมา ศาสตราจารย์ดร.ทองเปลวชนภูมิ ได้นำมาพิมพ์ใหม่ แม้แนวคิดในหนังสือทรัพยศาสตร์นี้จะมีมานานแล้ว ก็ยังถูกนำมาปฏิบัติ อย่างเช่นโครงการธนาคารชาติ การสงเคราะห์คนยากจน ยกระดับความเป็นอยู่ การกระจายการผลิตทางการเกษตร การพัฒนาอุตสาหกรรม เพื่อยกระดับการทำมาหากินของราษฎร และการส่งเสริมทางโอกาสในการศึกษาระดับประถม โดยรัฐให้การสนับสนุนเป็นต้น จนเป็นหนังสือ1 ใน 100 เล่ม ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย แนะนำว่าคนไทยควรอ่าน ในสมัยรัชกาลที่ 7 พระยาสุริยานุวัตรได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งเป็นองคมนตรี และหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง เมื่อพระยาพหลพลพยุหเสนาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี พระยาสุริยานุวัตรก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี และทำหน้าที่ปรึกษาอาวุโสของรัฐบาล จนเสียชีวิตในปี 2479 ขณะยังอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรี รวมอายุ 74 ปี นี่ก็เป็นผลงานของข้าราชการผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นต้นความคิดถวายความเห็นในการสร้างพระบรมรูปทรงม้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เสด็จพระราชดำเนินทรงพิธี เปิดด้วยพระองค์เองในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2451 ซึ่งตรงกับวันบรมราชาภิเษกครั้งแรกในปี 2411 หลังจากวันเปิดพระบรมรูปทรงม้าครบรอบ1 ปี จึงมีงานสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ 15-17 พฤศจิกายน 2452 เนื่องในวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่2 มีความคิดว่าจะให้วันดังกล่าวเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ประจำปีไปทุกปี เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระปิยมหาราช แต่ในปีต่อมาคือปี 2453 พระพุทธเจ้าหลวงได้เสด็จสวรรคตในวันที่ 23 ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนถวายบังคม พระบรมรูปทรงม้าในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2454 เช่นเดิม แต่ในปีต่อมาจึงเปลี่ยนให้เป็นวันที่ 23 ตุลาคม สืบมาจนถึงวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวสาระดีๆ ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ